สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กนะจ๊ะ มาจ้า คลิปนี้จะพาไปทำความรู้จักกับมะเดื่อ มะเดื่อบ้านเฮานี่ละนะคะ เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะ เพราะเป็นกระไสหรือเปล่า มีงานวิจัยหลากหลาย มีประโยชน์มากมาย มีสรรพคุณเยอะแยะเลยนะ นะคะ จัก 2-3 นาทีแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วมะเดื่อบ้านๆเนี่ยนะคะ หายากแล้วนะ เพราะว่าเขาก็ปั๊มทิ้งหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะปลูกแต่มะเดื่อฝรั่งนะคะ ลูกใหญ่ๆอ่ะใช่ไหมนะคะ มะเดื่อชุมพร มะเดื่อไทยนะคะ ประโยชน์ดีๆ สรรพคุณเด่นๆ แล้วก็ข้อมูลการวิจัยนะคะ สรรพคุณตั้ง 25 ข้อโน่นนะ เยอะแยะมากมายนะคะ สมัยก่อนก็หากินกับตำเมี่ยงละไปนะคะ ตุ้ยเอาย่างไปนะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ แถวๆทุ่งนานะ เห็นบ่ได้ใดนะคะ ก็จะนะ จับมานะคะ ตุ้ยกินกับแจ่วแหน่ กินกับปลาแดกบองแหน่นะคะ ค่อนข้างที่จะอร่อย แต่ว่ามันแค้นนะ แค้นแล้วคาคอด้วยนะ ถิ่นกำเนิดมะเดื่อชุมพรค่ะ พืชสกุลมะเดื่อนะ มีถิ่นกำเนิดในประเทศศรีลังกา อินเดีย จีนตอนใต้ รวมถึงประเทศในแถบเอเชียใต้นะคะ แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ สำหรับสายพันธุ์มะเดื่อที่มีอยู่ในโลก ซึ่งทางนักพฤกษศาสตร์ได้มีการรวบรวมไว้นั้นระบุว่ามีประมาณ โอ้ 600 สายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะ ส่วนถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของมะเดื่อชุมพรนะคะ ที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดีเนี่ย ครอบคลุมเขตล้อมทั่วทวีปเอเชียเลยนะ ตั้งแต่อินเดียไปจนถึงจีนนะคะ โดยในไทยพบขึ้นตามป่าดิบชื้น และป่าดิบเขา ซึ่งมักจะขึ้นตามริมทางนะคะ ที่มีระดับความสูง 1,000 ถึง 1,250 เมตรนะ จากระดับน้ำทะเล และชื่อมะเดื่อชุมพร หรือมะเดื่ออุทุมพร สันนิษฐานว่ามาจากการรวมชื่อมะเดื่อในชื่อภาษาสันสกฤตนะคะ เป็นมะเดื่ออุทุมพร มะเดื่อ มะเดื่อนะคะ มะเดื่อกะเดื่อซะสั่นนะคะ มะเดื่อชุมพรนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของมะเดื่อนะ มะเดื่อชุมพรนะ แก้ไข้ แก้พิษ แก้ร้อนใน ระงับความร้อนนะคะ ขับเสมหะ กล่อมโลหิต ช่วยกล่อมโลหิต แก้ไข้หัวลมนะคะ เยอะแยะมากมาย แก้ท้องร่วง เป็นยาระบายเม็ดผื่นคัน ช่วยล้างบาดแผล สมานแผล ห้ามเลือดนะคะ มะเดื่อชุมพรนะ สายพันธุ์พื้นบ้านของไทย จึงทำให้คนรู้จักมะเดื่อชุมพรเป็นอย่างดี โดยได้มีการนำมาทำประโยชน์ต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็หลากหลายสายพันธุ์เลยนะ นี่คือมะเดื่อ